นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจอ
เปิดกล่อง เช็คของ
ตอนนี้ปัญญานี่ไงเราแกะก่อน
ครับ
อีกมุมหนึ่งด้วย ทำไมต้องมีคนมันชัดจัง
โปรเจคเตอร์ขนาดเล็กพกพาบลูทูธ
Wi-Fi
วีฟิ
คูณหนึ่ง
ถูกเปล่าของ ดูก่อน
ลำโพง
เอ่อได้มาเป็นลำโพง
เรียบร้อย มันเป็นลำมันเป็นลำโพงบลูทูธปะเนี่ย
เอ่อ เอ่อในนี้เขียนว่าโปรเจคเตอร์ขนาดเล็กพกพาบลูทูธ Wi-Fi แต่ทำไม หรือใช้กล่องลำโพงเหรอ ดูของใน อ้าวโดนแล้ว เอ่อ
ลำโพงบลูทูธ
กี่บาทเนี่ยอุ้ยฝุ่นเกาะมาเลยดูดิ
ให้ ให้ไม่เกินให้ไม่เกิน
ดูฝุ่นเกาะมาเลยเนี่ย นี่ฝุ่น
เรียบร้อย
โดนแล้ว
สั่งของจากเว็บเป็นอย่างนี้แหละ
หยุดเลย นี่นะครับ สั่งมาแล้วได้เป็น ลำโพงบลูทูธ แต่ว่า
หน้าซอง
ออเดอร์ที่สั่งไป โปรเจคเตอร์ขนาดเล็กพกพาบลูทูธ Wi-Fi อันนี้มันก็คงไม่น่าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วแหละ
เอาออกหน่อยไม่มีเสียง
นี่นะครับ ขอเคลมคืนนะ
หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
เปิด
มันมันต้องเปิดข้างหลังแล้วก็ หยุดนะ
หยุดเลย